Game is loading event แล้ว ไอหัวเบคอนใส่แว่นทำอะไรในแถบนี่กูแถบ item กู
เอาเกมเพลย์บีพอร์ต
แล้วเราคืออะไร Jump scare everyone teleport to bus
โหคืนที่หนึ่ง
เอ๊ะทำไมคุณคุ้นเหมือนแบบไปนั่นเลยวะ
ที่แบบ ตัวเล็กมาก เล็กเกิน
เอาเป็นเนื้อเรื่องเหรอ
ใช่
เอ้ยไฟฉายอู้ยไฟฉายดูดีเนี่ย ไม่ดีแล้วไอ้เหี้ยเห็นแค่มึงเดียว
เอาอะไรกูเล่นแบบที่อะไรเนี่ยไม่ได้เล่นแบบคนขับรถบัสหรอวะ
ไม่
นี่มันเออ
เอาเหรอ
น่าจะเหมือนไอ้ water park แหละ
กูนึกว่ามันคล้ายๆเนี่ยอะไรนะ
ไฟฉายเอามาจากไหนอ่ะ
รถขับรถ
มันได้แค่คนเดียวหรือเปล่า
อ๋อ
ใช่ได้แค่คนเดียวที่เหลือเสียตังค์เออ
เอาเอาไปกูไม่อยากเดินน้ำ <laughs> กูขับกูขับ
เอาเลยพี่ไม่อยากขับ
ไอ้เหี้ยโอ้ยใครขับใครดันใครดันกูกูจะผลักมันตกรถบัส
ไม่ตั้งต่างคืนเลยครับ
ขับปิดพล่าขึ้นมาแล้ว
เอาวิวล่า
ตัวกันไม่ใช่อันนี้ใช่ไหมตัวอะไร
ไงอะไงอะ
เดี๋ยวเพิ่งดิเราพูดเสร็จ
One last thing, the stop after six sixty-five may not be operating as intended, but I'll leave it to your
ว่าอะไรวะ
Good luck and don't Good luck and don't disappoint me.
ไอ้แค่รถดูหนักๆนะ
นั่งหลังสุดนั่งหลังสุด
อะไรอะขับไงอะโว้ย
ไงบาสเนี่ยบาส
กว่าจะขับพี่เอกได้เป็นไง
รอไปขึ้นก่อน
ได้เดบัส W A S D เอ่อ on screen control K click all tab to open and close button อะไร open bus door โอเค print click all tab โอเค
อันนี้ที่ว่า
กูมากูได้
อันนี้ที่ว่าแบบอะไรนะ มันให้ดูป่ะว่าแบบใครเป็นคนหรือใครเป็นผีอ่ะ
เอ้ยปิดประตูก่อนเป็นไงวะ
ก็คือก็คือทุกคนมานั่งข้างหลังหมดเลยทิ้งแป้งขับคนเดียว
เฮียอะไรบอกรักกู
ตั้งเพื่อนมาแล้ว
เออดีมากเพื่อนอยู่นั่นไป
อยู่หลังสุดแล้วมันภาพมันสวย
โอ้โห
โอ้โหขอเข็มขัดสักสามชั้นได้ไหมคะ
นั่งนั่ง
ไม่รถบัสรถแข่ง
นั่ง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 
ไม่มี checkpoint ด้วยโคตรเหี้ยเลย
แป้ง
โดนหลงทาง
แป้งเลยมึงเลยมึงเลย checkpoint
แป้งแป้งแป้งเลยแป้งแป้งเลยแป้ง ไปแป้ง
<laughs>
ตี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 
เลยไปเยอะเลยด้วย
ตีตีตีโอ้ย
ยังเร็วเกิน
มึงหันหัวกลับเถอะมึงจะถอยหลังทำไมวะเออเออ
นี่ไง โหนี่
มึงมาค่อยๆไม่ได้
ตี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 
รถบัสเครื่องแรงขนาดนี้เลยเอ้ย กรุณาเปิดประตู
เออ นะเปิดประตู
Open the door please.
แป้งถอยก่อนกูเช็คคนเช็คคนก่อนเดี๋ยวพึ่ง ต้องฟังเสียงวะเนี่ย
Open open
แค่หน้าตา
อยากนั่งข้างมัน อา ticket
เริ่มไม่อยากนั่งหลังสุดแล้ว
โอ้ยมา ดี
แล้วกูล่ะ
มากับกู
แล้วอีกคนอ่ะ
ขอนั่ง
โอ้ตัวไอ้ต้นไม่ใหญ่
โอ้ย
อ่ะแล้วกูนั่งไหนได้บ้างเนี่ยอ่ะนั่งข้างไอ้ต้นนะ
ไอซีเข้าไป
นั่งข้างไอ้ต้นเลยนะ
ทีนั่ง
ไปครับลุงไปครับไปลุงครับไปไปเลยครับ
อุ้ย
อ๋อ มี
พนัก
แล้ว
ไปนะครับ
ขับบน
อีกคนหนึ่ง
พนักโคน
อุ้ย
อุ้ย
มาข้างล่าง
สวัสดีครับ โอเค หนู
น่ากลัว
ก็เราจะแยกของได้
เรียกเหมือนพนักงานคุณเลย
มันน่าจะมีวิธีแยก มันน่าจะมีวิธีแยกไหมระหว่างคนดีกับ
มึงหันมึงมึงเราถึงเราจะแตกไม่ต้องห่วงหรอก
อืม
เราจะรู้
ต้องลองเล่นจนตายก่อนนะ กูไม่อยากนั่งข้างไอ้ต้นแล้วอ่ะแขนมันแขนมันบังหน้ากูมิดเลยอะไร
ใช่เหรอ
เออ
เป็นคนลากเดียว
ไอ้แป้งปิดประตู
มันบัง
เออลืม ไปย่างไปย่าง
ยัง
ยังเนี่ย
โอเคปิดแล้ว
เออ
ไอ้เหี้ยเพลงรถแม่งโคตรเลยไปก่อน
เพลงโคตรมัน
เพลงมันมาก
แป้งเลยแป้งแป้งเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึง
นี่ ยิบยิบ
ว่าถ้าเปิดโตเกียวดิฟนะไอ้เหี้ย
I wonder if
เฮ้ยจอดจอด open ผี open ให้ทุกคนเลยเนาะเพื่อนกู
ดูหน่อยครับดูหน่อยครับทุกคน
น่ากลัวว่า
เป็นไงครับคนคนนี้
ว่ามันไม่ลงมันไม่ลงเหลือความน่ากลัวแล้วถันจะ
<laughs>
โอเคเนาะ ไม่ครับไปครับ
แล้วทำไม
เฮ้ย
ปิดประตูแป้ง
อุ้ยเยอะ
มีธัญญาล่วง
ไม่น่าหรอก
มันจี้เล็กๆอยู่ โอ้โหเพลงมันขนาดนี้เราที่อะไรไปเนี่ยกูไม่เข้าใจ
<laughs>
เดียวกู
ไง
คุณจะรับให้คนเต็มรถเลยเหรอ
ผู้โดยสาร เฮ้ยมีรถมีรถด้วย
อี
โอเคอ่ะลื่นค่อนข้าง
ออกแก๊สบัสเลย ต้องต้องเก็บ checkpoint ด้วยนะไอ้เหี้ย
ไม่เห็นมีใครเลย
ลง
ไอ้เชี่ย
อ๋อ
บ๊อบลงบ๊อบลง
ไม่ไปด้วยกันเหรอบ๊อบ
ก็บอกให้กูเปิดอ่ะ
บ๊อบลงรถบ๊อบลงรถ
โอ้ย
แล้วก็ปิด
เอ้า แล้วไอ้คนนั้นมันมันขึ้นมาตอนไหน
มีคนเดินขึ้นมาคนที่สอง
ก็น่ะ
มีเสื้อเขียวขึ้นมาคนที่สอง
อ้าวเหรอ
เครื่องพร้อมลง
แป๊บขอเล็งแป๊บ
เชี่ยใครต้องการคนเปิดเพลงโตเกียวดิฟ
แป๊บแป๊บ
บอลสนอง
มันให้
เพราะเพลงเกมดังเกิน
โอ้โหแม่งมันจริง มึงทำไมมันเป็นหกหกห้าคืออะไรคือเมตรเหรอ
โอ้โหห้าอะไรวะ
กูต้องรับคนห้าคนเหรอ
น่าจะเป็น
อี
ปะเห็นปะ
ป้ายมั้ง
โอ้โห
ตรง driver อะตรง driver อะตรงล่างชื่อไอ้แป้งอะตอนแรกมันเป็นหกขอดูเลย
ต้องดู ต้องดูหน้ามันครับ หน้าปกติ
มึงมันให้ open the bus มึงจะมาดูหน้าใครวะเพื่อน
แล้วมันจะมีผียังไงวะ
กูก็ไม่เข้าใจต้องมองไปเรื่อย
ไอ
โหใส่เสื้อสูทแบบเหนียว
อะไรวะหรือว่าต้องเล่นไปเรื่อยๆเหรอวะ
เออใช่
ๆน่าจะ หรือแบบแค่ไม่ให้กูขับรถเฉยๆหรือว่าแบบมีผีเนี่ยหกหกหกแล้วคืออะไรวะ
เฮ้ย
หรือว่าอาจจะมีผีระหว่างทาง
ใช่
กูชนหมดอ่ะ
<laughs>
แม่งดูขับรถยาก
อี ดิฟออกนอกบ้าน
อ๋อ
อ๋อโทษต่อไป
โอ้ย
โอ้ยจะตก
เฮ้ย กันหรือเปล่าเนี่ยเชฟกับ อ๋อ
เฮ้ย
ที่นั่ง
ไปก่อนพอแค่นี้
เฮ้ย
ใคร
คืออะไรอะ Make a choice จะรับคนไหมอะหรือว่าไม่รับ
ใครยืนอยู่ ขอดูหน้ามันหน่อย
แต่ก็ยังมีที่เหลืออีกสาม
ไม่เหยียบหน่อยได้ปะ ขอดูหน้ามันหน่อยนะ
จะรับวะ
จะรับหรอ
ไม่รู้ว่ะ
ดูไม่น่าไว้ใจเลยว่ะ
เอ้ยมึงอย่าเพิ่งอย่ามึงอย่าเพิ่งดิมึงขยับไปใกล้ๆกันอย่าอย่าชนไอ้ตรงนี้
มองไม่เห็นหน้ามันอ่ะ ไม่มีหน้า
เออ
มีหน้าปะ
เอ้ยเดี๋ยวกูลง
ไม่มีหน้าหรอก
มี
โอ้ยโอ้ยอย่า
เฮ้ย
เอ๊ะเปิดประตู
โอ้โหไปฉายต้อง
โอเค
โอ้
เลยขอดูหน้าหน่อย
น่าจะน่าจะปกติอะรับไหมอะ
รู้ว่าแล้วแม่กูลงคนเดียวอะ ถ้ากูดูแบบตายดิ
รับแหละ รับปะ
โอเคครับน้อง
ไปครับรับเลยงั้นรับเลยก็ได้
อืม
หน้าตาดูลุงโหดดิ
รับหน้า
ดีๆนะเว้ย
แต่มีเงาดำๆมีเงาดำๆอะไรด้วยอ่ะ
โอ้
เฮ้ยเบบี้โกดแมน
โอ้ยกูว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่า
กูถอยละจังหวะนี้กูถอย
กูว่า
โดนเขา
เฮียมึงเอาลุงลงจากรถ
มันมีปุ่มถีบลงลงไปแล้ว
ลุง
อ่า
ถีบแบบสปาร์ต้า
ไม่ทันแล้วมึง
มีออร่าแปลก
เข้ามาแล้วอ่ะ
เออก็ได้วะ
เข้าไป
มึงแต่ลุงมีออร่าแปลก
มึงมึงกูรู้สึกไม่ปลอดภัย
มึงมัน
เฮ้ยลุง
ลงเร็วมา
มองในแง่ดีลุงลุงอาจจะเป็นผู้ช่วยสแตน
นั่งเร็ว
นี่
เฉยๆก็ได้
เอออาจเขาอาจ
คนนั่งเร็ว
อาจจะมีกลิ่น
ไปนั่งไหนแล้ว
ก็อาจจะเป็น
เขานั่งข้างหลังถอย
เราอย่าไปกลัว
เฮีย คนในรถค่อยๆตายทีละคน
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวแป้งขับเหินออกนรกเลย
เราจับตาดูไว้
ระแวงมากเลยอ่ะเขาต้องหันหลังไปดู
เออเฮีย
เดี๋ยวนะ
ครับเราจับตาดูให้
เฮ้ยไฟบนรถเริ่ม
ขวาแป้ง
กระพริบ
เฮ้ยอย่าไปกลัวแป้งขับเร็วขนาดนี้ผีแม่งตามไม่ทันหรอก
หรอ
โอเค
เออ
อยู่บนรถบัสเรา
โอ้ย
เริ่มเมารถชื่อไหมคะ
รถแม่งเบาอย่างวะไอ้เฮียคนก็นั่งตั้งเยอะไอ้สัตว์
มีรถบัสหรือรถแข่ง
โอ้ยขยะ
อยู่ๆเขาก็คง
เฮ้ย
อันยัดตัวปิว
ใครจะลง
เฮ้ยไม่มีไม่มีใคร
ไม่มันจะ
เชฟปะ
มีคนลง
มีคนลง เทปลง
เชฟ ลง
เนี่ยเชฟ
Open the door please
ดี
นั่งด้วยกันก่อนได้ไหม
อ๋อนี่ไงเชฟ
เชฟ
ลงด้วยได้ไหม
ไปแล้ว อืม
ลงด้วย
ลงด้วย
ไม่ต้องเป็น
ไปด้วย
ตัวตัวอะไรน้อง
เจ้าของบัสเขาไม่ยอม
โอ้ไฟนั่ง
ยอมเลย
เตี้ยรถก็เล็กคนก็ใหญ่
ไม่ไม่ไม่
กูละงง
โอ้ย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 
<laughs>
ยี่สิบ checkpoint เหรอวะ
ทำไมแป้งขับช้าจัง
เยอะจังกูจะเจอผีตอนไหน
มันมันช้าเองอ่ะไม่รู้อ่ะมันเคยเร็วกว่าเนี้ย
ลุงยังไม่ลง
ไอพีเพราะไอพียืนว่านั่งข้างหน้ายืนข้างหน้า
เออว่ะขอโทษ
เฮ้ยไปนะ very old man นู่น
เนี่ยเร็วยัง
โอ้ยดีด โอ้ยดีด
ฮะ
นั่งไม่ได้ จะกดนั่งแล้วเอ้า ทำไมกูเออนั่งละ
เฮ้ย
โอเค
จอดพอดี
นี่ใครจะลง
อย่างน้อยเขาก็มีทีกันหลังอยู่
ไอ้ลุงแว่นปะเนี่ย
เป็นไปได้นะ ลุงไปจริงด้วย
ลุง
เหลือ
ว่าเดี๋ยวเหลือโอ๊ตแมน
คนใส่สูทกับโอ้ยคนใส่สูทก็ลง
เอาปิดประตูอยู่
อ่า
เหลือแค่พวกกูแล้วล่ะ
เหลือเรา
ไม่เหลือเหลือปู่
กับเขา
เฮ้ย
โห
เฮ้ย
ข้างข้างปู่เลย
อะไร
What are
เงิน
ธนาคาร
we do
หมด
น้ำมัน
ไอ้เหี้ยกูว่ากูว่า
อุ้ยน้ำมันจะหมด จังหวะนี้แหละ
ลุงเชือดเราแล้ว
จังหวะนี้แหละ
เฮ้ยทำไมตรงธัญญามีจาน
ฮะอ๋อเขากิน
อืม
ไม่ใช่เขาก็ไปรุมกัน
เฮ้ยมันมีตั้งนานแล้วปะเริ่มเพิ่งมี
มีตั้งนานแล้วแหละ
น่าน่าน่าจะมีตั้งนานแล้ว
ขนาดแก้วที่ทิ้งไว้ข้างหลังรถยังมีเลย
เพราะด้านหลังเขาก็มีกล่อง
ถ้ามันเพิ่งมีก็เลยไม่ใช่ละ ต้องต้องสละเรือ
อ่ะต้อง
ลุงลุงวะเนี่ย
กดเอาเกม
ไม่ลงว่ะ น้ำมันก็จะหมดให้กูไปเติมไหนเนี่ย
อันนี้ปกติไม่ลง
ถ้าเกิดอะไรขึ้นคือพีตายคนแรก
ถูก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแบบมันจะบีบคอปุ๊บเดี๋ยวกูล็อกคอลงไปด้วยเลย
แต่ละออร่าลุงคืออะไรหมายถึงมีออร่า
อุ้ยค่อยๆหนืด
กูเป็นผู้ใช้สแตน
น้ำมันจะหมดไงน้ำมันจะหมด
เบรก อี เอส ซี
เออ
เงียบสิ
โห
เปิดประตู
อย่างปลอดภัย
เปิดประตูแล้วด้วย
โอเพนโอเพน
โอ้ยหนี
คุณพนักงานครับอ้าวเข้าไม่ได้
แล้วถ้าน้ำมันพุ่งเอา
เข้าได้ไปเลย
ไม่ถึงไม่ถึง
ต้อง
เออคุณพนักงานครับรู้ไหมว่าผมเจออะไร ไม่อยากเจอแล้วโอ้ยกระตุกกระตุกไอ้สัส
โห
โอ้โหสาย
เอาแล้วไอ้แป้งมีไฟฉายไงวะ
เชือด
มันในนี่ไงมันก็เหมือนในแบบวอเตอร์
อะไรนะ
หนึ่งเนี่ย
พาร์คที่ว่ามันมีวางหนึ่งอันเนี่ย
โอ้ ถ้าคนเล่นในคอมคลิก คลิกซ้ายเหรอคลิกขวาซูม
ป่ะ
เออจริงด้วย
เอา
โทรศัพท์ไม่ดี
ซูมทำไม เราซูมทำไม
ลุงจะทำอะไรแปลกๆนะเว้ย
คุณต้องหนี
Pick up the food and don't sell
<laughs> เต็มแล้ว
ก็นี่ไงมีไฟฉาย
สายแม่งดูตึงๆเชียร์หรอบัก
โรบัก
โอ้ย Robux เอ้ย
มีบาซูก้าเอาทำไม
รอด
ยังมายิงลุงอ่ะ
เหมือนต้องส่องคนด้านนอกเลย
What the food trap คืออะไร
นะ
แบบสงสัยปุ๊บกูยิงเลย
เปิดฝา
อย่าโอเคคุณ
อ้าวโอเคครับ
ทางนี้ทางนี้เพื่อน
อ๋อ แปดใช่ไหม
ทำไมตัวเราสูงสูงกูคิดเอง
อ๋อ
ใช่
เออใช่ก็ได้อะ
เขาตัวเตี้ยมาก
ก็ธัญญา
ใครมีตังค์จ่ายหน่อยดิ
ไม่มีอ่ะมึงไม่ได้พก
เสร็จยัง
ใช่แหละ
thank you
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
ผี
วีนอมเอาไปละ
กลัวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่
บาซูก้ากี่บาทนะ
ไปไป
แล้ว
แกคือผู้ใช้สแตนใช่ไหม
ไป
ลุง
I can't believe it
ไม่ใช่แล้ว
The passenger left this place here อ้าวอ๋อขยะเหรอไอสัตว์
ใช่ไหมใครจะไปขับแล้วเนี่ย
ห่วย
โอ้ต้องทำความสะอาดก่อน
โอ้เก็บขยะอีก
ลุงขยับหน่อยลุง
เอาบ็อกซี่โคล่าด้วยนะ
ตัวกับมิน
ขยับหมดยังอะ
โอ้ยเปิดประตู
โอ้ต้องเอาขยะไปทิ้งด้วย
โอ้ยเปิดประตูก่อนระวังนะเว้ยไอ้ตัวข้างล่างมันอยู่
ในถังขยะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังข้าง
เอ้ย
ถังขยะด้านหลัง
หลัง เมียไม่กล้าเดินคนเดียวเลย
เฮ้ย
กูปิดประตูรอ
เขาทิ้งอยู่เขาทิ้งอยู่ เรียบร้อย
แล้ว
อุ้ยชิต
เฮ้ย
เขาไปโดนวับ
เอา
เฮ้ย
โดนกระชากวิญญาณออกมา
เฮ้ย
อ้ายผี วิ่ง
วิ่ง
วิ่งไม่ได้
What the what อะไรอะ
ไอ้เหี้ยสไปเดอร์แมน
เอ้า
เอา
ไม่ปิดนะไม่ปิด เข้าได้เลย อ้าว
โอเค จบ ยังครับทุกคน
ปิดประตูด้วย โอเค
ลุง ลุงเอาสัตว์เลี้ยงมาแล้ว
บอกแล้วลุงเป็นผู้ใช้สแตน
<laughs>
เรือนะซิมบิโอต
ระแวงลุงมากเลยอะขออย่าเอ้ยลุงหาย
ฮะ
เฮ้ย
ลุงหาย ตอน
ไป
เอ้า
หน้าตอนหน้าเลย
ตอนไหนวะ
ลุง ลุงไปเข้าห้องน้ำบอก
ไม่ได้
อุ้ย ใบไฟ
ลบ
ดูแล้วไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น
โอ้นั่งไม่ได้
มึงต้องลากขับ
อืม
มือขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
แล้ว
อุ้ยผีข้างหลังผีข้างหลังข้างหลัง
อ้าว
กลางหลังเข้า
แอก
เขาตาย
โอ้ยไอเชี่ยไม่น่านับลุงขึ้นมาเลย
จะลองเล่นแบบไม่รับลุงขึ้นมาไหม
นี่มันบอกว่า
จะลองเล่นแบบไม่รับลุงป่ะล่ะ
เชี่ย
แล้วก็
กูว่าเลยกูว่าแล้วไอ้เหี้ยลุง
ลุงไม่ปลอดภัย
<chuckles>
ก็บอกแล้วว่าอย่ารับ
ก็คนกู